สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นแมป The Floor is Lava กันดีกว่านะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับทุกคนไปกันเลยวู้ฮู้กฎของเกมมีอยู่ว่าเราต้องหนีจากลาวานะครับทุกคนหนีจากลาวาขึ้นที่สูงนะครับจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลย มีให้เลือกด่านซะด้วยโหเราโหวตด่านตรงกลางแล้วกันนะ น่าจะมีหอคอยหิมะเยอะแน่เลย ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยไปลุยกันเลย ได้เลยได้เลยเราต้องหลบขึ้นที่สูงให้ได้เลยนี่ไงมาแล้วที่สูงโอ้โหไปลุยกันเลย มีเพื่อนอยู่เต็มไปหมดเลยล่ะ ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยที่นี่เราเล่นกันแบบครอบครัวนะไอเด็กน้อยโอ้โหสุดยอดไปเลยนะ เราต้องหนีเอาตัวรอดนะสิมันเป็นด่านที่ต้องเอาชีวิตรอดนะครับทุกคนวู้ฮู้ไปกันเลยนี่ไงเราขึ้นที่สูงสุดยอดแล้ววู้ฮู้สุดยอดไปเลยเราอันดับสามนะเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยใช่แล้วล่ะเราอันดับสามนะเด็กน้อยใช่เลยสตีฟเกาะอยู่ตรงไหล่เราสนุกไหมสนุกสุดๆไปเลยล่ะเด็กน้อยเราต้องหลบลาวานะ ได้เลยได้เลยหลบลาวากันเลยนี่ไงอีกยี่สิบเก้าวิยี่สิบห้าวิแล้วโอ้โหยี่สิบหก ยี่สิบห้าวิแล้วใกล้แล้วลาวาเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วทุกคนดูสิโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยลาวาขึ้นมาเรื่อยๆเลยอ่ะโอ้โหน่ากลัวสุดๆไปเลยใช่แล้วล่ะฉันก็เห็นด้วยนะว่ามันน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะมีเพื่อนพิมพ์กันด้วยล่ะโว้เพื่อนพิมพ์ว่าปอมนี่โอ้โหสวัสดีครับเพื่อนโว้โว้โว้มีการทักทายกันเกิดขึ้นด้วยสวัสดีเราทักเพื่อนมาดีกว่านะเราผ่านด่านแล้วโอเคสุดยอดไปเลยนะทุกคนวู้ฮู้เราผ่านแล้วผ่านจนได้เลยเดี๋ยวอีกประมาณเจ็ดวิจะมีให้โหวตนะครับทุกคนมาโหวตกันเลยวู้ฮู้มาเริ่มโหวตกันเลยเอาด่านตรงกลางนี้เป็นไงนน่าจะสนุกนะเนี่ยด่านตรงกลางเนี่ยทุกคนใช่แล้วล่ะฉันก็ว่าสนุกนะเด็กน้อยลองเล่นกันดูได้เลยได้เลยต้องขึ้นที่สูงไปให้ได้เลยโอ้โหด่านนี้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราขึ้นมาตรงกลางได้นะโอ้ได้เลยได้เลยด่านนี้จะมีคนรอดไหมล่ะเนี่ยโอ้โหยากจริงๆเลยแล้วสีก็จะหล่นลงมาเรื่อยๆโอ้โหแบบนี้เลยยากจริงๆใช่แล้วล่ะมันยากสุดยอดไปเลยลาวามาแล้วเด็กน้อยโอ้โหล่วงเลยเราไม่ผ่านด่านนี้เลยล่ะมันยากจริงๆนะเนี่ยใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยมันยากดูเพื่อนกันดีกว่านะได้เลยได้เลยเราไปดูเพื่อนกันดีกว่าว่ามีคนรอดกี่คนนะครับทุกคนเวิลด์ที่เห็นอยู่ตอนนี้มีประมาณสามคนโอ้โหอีกเอ้ยสี่คนโอ้โหเก่งจริงๆเลยพวกนี้โอ้โหเหลือสามคนแล้วตอนนี้เหลือสามแล้วโอ้โหคนนี้หลบแบบมีชั้นเชิงสุดยอดไปเลยใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยนะเด็กน้อยดูเพื่อนคนนั้นสิสุดยอดเลยใช่เลยใช่เลยโอ้โหลาวาเริ่มขึ้นมาแล้วเริ่มขึ้นมาแล้วโว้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 เพื่อนคนนี้ยังไงยังไงแอบอยู่เนียนมากๆเลยใช่แล้วล่ะฉันเนียนสุดยอดไปเลยเด็กน้อยได้เวลาลุยแล้วล่ะโอ้โหไปแล้วล่ะล่วงแล้วล่วงแล้วชึบชึบเหลือสองคนโอ้โหรอดสองรอดสามโอ้โหสุดยอดไปเลยสุดยอดจริงๆนะสตีฟใช่แล้วล่ะฉันก็ว่ามันสุดยอดนะเด็กน้อยใช่เลยใช่เลยโอ้โหอีกห้าวินะไปกันเลยฟิว ด่านน้ำสไลเดอร์โอ้โหจะขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ยโอ้เหยียบน้ำตรงนี้ได้ด้วยเจ๋งเลยใช่แล้วล่ะเจ๋งสุดยอดไปเลยตรงนี้กระโดดนะโอ้โหกระโดดผ่านแบบนี้ไม่ได้ซะด้วยใช่แล้วล่ะเราต้องไปกระโดดตามทางนะเด็กน้อยได้เลยได้เลยไปกันเลยนะฟึบฟึบฟึบหลบสีแดงนี้ให้ได้สินะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยได้เลยเราต้องไปหาเพื่อนนะเราต้องรอดชีวิตให้ได้เลยใช่แล้วล่ะเราต้องรอดชีวิตนะเด็กน้อยใช่เลยสตีฟไปลุยกันเลยนะวู้ฮู้โอ้โหโหโหเราแสงหน้าเพื่อนคนนี้ได้แล้วหนึ่งคนยังไงเราต้องไม่ล่วงเด็ดขาดเลยโว้โหโหลาวาเริ่มขึ้นมาแล้วหมายก็แล้วไงโอ้โหยิ้มมาเลยมาเลยโอ้ชืบกระโดดกระโดดกระโดดตรงนี้หนืดนิดนึงนะทุกคนปึ๊บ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 ห้ามโดนสีแดงห้ามโดนสีแดงกระโดดกระโดดกระโดดโว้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 โหทางค่อยๆหายไปแล้วลาวาเริ่มขึ้นมาแล้วหมายก้อนแล้วไงหมายก้อนแล้วไงไม่ทันแน่เลยอาจจะทันนะเด็กน้อยลองดูได้เลยได้เลยไปกันเลยนะโอ้โหเริ่มขึ้นมาแล้วโว้โว้โว้จะรอดกันแค่สองคนเหรอครับเนี่ยโว้เหลือเรารอดคนเดียวโอ้โหสุดยอดไปเลยเกมนี้เราเก่งสุดวู้ฮู้เราชนะแล้วแล้วมีเราคนเดียวด้วยที่รอดโอเคไปกันเลยฟิล ว้าวด่านนี้เป็นด่านอะไรล่ะเนี่ยสตีฟฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเด็กน้อยแต่เราต้องขึ้นที่สูงให้สุดได้เลยเราต้องขึ้นที่สูงที่สุดนะนี่ไงเหมือนจะเป็นอันนั้นสีเหลืองๆแน่ๆเลยใช่แล้วล่ะเราต้องปีนขึ้นไปนะเด็กน้อยได้เลยได้เลยปีนกันไปเลยปีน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 โอ้โหดูซูมออกหน่อยโอ้โหแมปนี้มันกว้างใหญ่แล้วลาวาเริ่มขึ้นมาแล้วด้วยหมายก้อนแล้วไงเราจะรอดยังไงล่ะเนี่ยโอ้โหมีเพื่อนตกลงไปแล้วด้วยหวังว่าเราคงจะรอดนะโอ้โหแต่ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะรอดนะเนี่ยทุกคนใช่แล้วล่ะเด็กน้อยอาจจะไม่รอดก็ได้นะใช่เลยใช่เลยโอ้โหมาแล้วลาวาขึ้นมาแล้วด้วยโอ้ยหมายก็เริ่มขึ้นมาสูงจริงๆด้วยโอ้โหอีกยี่สิบวิเราจะรอดไหมล่ะเนี่ยโอ้โหเหลืออยู่สองคนกับเพื่อนอุ้ยสามคนโอ้โหสุดยอดไปเลยมีคนนึงขึ้นอยู่ยอดสูงสุดได้แล้วด้วยโอ้โหทำได้ยังไงกันล่ะเนี่ยเราติดอยู่ตรงนี้นะสิโอ้โหลงไปก็ไม่ได้ลงไปเป็นลาวาเลยล่ะเราเกาะอยู่ตรงนี้เนียนๆก็แล้วกันนะโอ้โหเริ่มขึ้นมาทุกวินาทีเลยเหลืออีกสามวิสุดท้ายแล้วโอ้โหเรารอดเรารอดเรารอดโว้วในที่สุดเราก็รอดวู้ฮู้นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วโอ้โหเรานี่มันเก่งสุดยอดไปเลยล่ะใช่แล้วล่ะเราเก่งสุดยอดไปเลยนะเด็กน้อยได้เวลาที่จะเริ่มกันแล้วล่ะอีกประมาณห้าวินาทีนะได้เลยได้เลยนั้นไปกันเลยนะฟิวมาแล้วมาแล้วด่านนี้คือยังไงล่ะเนี่ยโอ้โหแล้วเราจะอ๋อนี่ไงทางขึ้นเป็นแบบนี้นี่เองไปลุยกันเลยนะทุกคนต้องปีนป่ายด้วยนะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยปีนป่ายนะได้เลยได้เลยต้องขึ้นไปแบบนี้โอ้ยชึบเราล่วงอีกแล้วโอ้โหยากจริงเอาใหม่เอาใหม่ขึ้นไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ชึบแบบนี้เลยแล้วก็ตรงไปแบบนี้แล้วก็กระโดดชึบแบบนี้เลยสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยแต่เราต้องหลบเพื่อนดีๆนะได้เลยได้เลยอุ้ยชึบโอ้เพื่อนขึ้นทางนั้นได้ไงโอ้ยจะล่วงแล้วจะล่วงแล้วเราต้องปีนขึ้นที่สูงนี่เราขึ้นสูงสุดแล้วหรือยังนะเนี่ยยังเด็กน้อยมีสูงกว่านี้อีกอ่ะโอ้โหเราคงไม่รอดแล้วล่ะทุกคนอ่ะล่วงเลยเรามาลุ้นเพื่อนกันดีกว่านะครับว่ามีเพื่อนรอดกันกี่คนนะโอ้โหที่ดูอยู่น่าจะมีประมาณสามคนแล้วนะโอ้โหสุดยอดไปเลยทำไมเขาเก่งกันจังเลยล่ะเด็กน้อย เก่งจริงๆเลยสุดยอดไปเลยนะมีรอดแค่สองคนเองโอ้โหสุดยอดเลยใช่แล้วล่ะฉันเก่งสุดยอดเลยนะไอเด็กน้อยฉันอยู่บนจุดสูงสุดสุดยอดไปเลยครับวู้ฮู้โว้โว้โว้มีคนรอดอยู่แค่สองคนเองได้เวลาลุยต่อแล้วอีกประมาณสิบวินะครับทุกคนด่านใหม่จะเกิดขึ้นแล้วไปกันเลยฟิว มาแล้วมาแล้วด่านนี้เป็นด่านอะไรล่ะเนี่ยโว้เราต้องหลบขึ้นไปบนหลังคาบ้านแน่ๆเลยสตีฟใช่แล้วล่ะเราต้องขึ้นไปบนหลังคาบ้านนะไอเด็กน้อยน่าจะสูงสุดแล้วล่ะมีปล่องควันด้วยใช่เลยใช่เลยน่าจะรอดกันหลายคนแน่ๆเลยดูจากทรงแล้วใช่แล้วล่ะอาจจะรอดหลายคนนะเด็กน้อยโอ้โหอยู่ตรงนี้กันเต็มเลยล่ะใช่เลยใช่เลยเราต้องกระโดดเหยียบเพื่อนเลยมาขอเหยียบหน่อยเราอยู่สูงสุดเลยตอนนี้ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสูงสุดเลยสุดยอดไปเลยนะใช่เลยใช่เลยโว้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 กระโดดเหยียบแบบนี้เลยเราสูงสุดเฮ้ยโดนเพื่อนแย่งโอ้โหอย่าแย่งเราสิเพื่อนฉันจะแย่งแกนะไอเด็กน้อยอย่าอย่าหลบไปหลบไปเลยไอเด็กน้อยได้เลยได้เลยฟืบฟืบฟืบโอ้โหอีกยี่สิบวิสุดท้ายเราต้องรอดแน่นอนแน่นอนอยู่แล้วนี่ไงเราอยู่จุดสูงสุดซะด้วยเราสุดยอดไปเลยว้าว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 ดูดิโอ้โหลาวาเริ่มขึ้นมาแล้วน่ากลัวจริงๆเลยน่าจะรอดกันหลายคนอยู่นะเนี่ยโอ้โหอีกห้าวิสุดท้ายแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยว้าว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 ลาวาจะขึ้นมาแผดเผาแล้วรอดกันไหมนี่โอ้โหรอดกันเป็นสิบคนเลยใช่แล้วล่ะเราเก่งสุดยอดไปเลยล่ะเด็กน้อยประสบการณ์ใหม่ๆของเรามีเยอะนะเด็กน้อยใช่เลยใช่เลยประสบการณ์ใหม่ๆมีเยอะมากๆเลยล่ะวู้ฮู้ว้าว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 ด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรล่ะเนี่ยโอ้โหเป็นด่านอะไรล่ะเนี่ยอวกาศเหรอเนี่ยใช่แล้วล่ะเป็นด่านอวกาศนะเด็กน้อยเราต้องขึ้นไปบนจรวดได้เลยได้เลยขึ้นมาบนจรวดเลยนี่ไงโอ้โหมีทางให้เราปีนขึ้นไปอีกแล้วปีนกันเลยโอ้โหแต่เพื่อนแย่งกันปีนแบบนี้แล้วจะขึ้นกันไปยังไงล่ะเนี่ยว้าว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 กระโดดขึ้นไปแบบนี้แล้วก็กระโดดแบบนี้แล้วก็โอ้โหแล้วติดเพื่อนชึบแบบนี้โอ้โหแล้วโดนเบียดล่วงว้าวว้าวว้าวขึ้นมาแบบนี้เลยนี่ไงจุดสูงสุดแล้ว จุดสูงสุดแล้วจุดสูงสุดแล้ววู้ฮู้สุดยอดไปเลยรอดกันหลายคนด้วยนะเนี่ยด่านนี้นะใช่แล้วล่ะอาจจะรอดกันหลายคนนะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยวู้ฮู้โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอเคโอเคสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยมีดวงดาวด้วยโอ้โหสวยงามสุดๆไปเลยมีดาวต่างๆเต็มไปหมดเลยล่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยที่นี่เป็นที่หลบภัยนะระวังใช่เลยใช่เลยนะก็หลบภัยกันเลยนะวู้ฮู้สุดยอดไปเลยอู้เราพีชีพดีกว่าไหมเด็กน้อยไม่ได้หรอกเราพีชีพไม่ได้โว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 ้เหลือรอดกันอยู่ประมาณหกคนโอ้โหสุดยอดเลยรอดแน่ๆยังไงก็รอดเด็ดขาดเลยวู้ฮู้สุดยอดไปเลยยังไงแล้วก็รอดอยู่แล้วโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญกันด้วยนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว